สำหรับพี่ซิกแพคมันเป็นมันเป็นผลพลอยได้ดีกว่า จริงๆเราอยากดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แต่ว่าซิกแพคมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจอีกหลายๆคนนะแบบว่าเฮ้ย รุ่นนี้เขายังเขายังทำได้นี่แล้วทำไมคนอื่นๆจะไม่ทำได้นะครับ ก็มันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์เพราะว่าหลังจากที่ภาพออกไปคนก็รู้สึกว่าแบบเออ นี่มันเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยคนรุ่นนี้เขายังทำได้เลยแค่มีวินัยกับตัวเองเท่านั้นเองรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็คือ เออพอซิกแพคมันได้อะสุขภาพมันดีด้วยแน่นอน เพราะว่าไขมัน มันลดลงนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจต่างๆ มันก็น้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีแรงกระตุ้นนะแบบเฮ้ยทำเหอะเพื่อตัวเองมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลยเห็นไหมเดือนกว่าๆก็ทำได้แล้ว ตังตึงก็ไม่ได้ใช้แค่มีใจกับวินัยก็สามารถมีสุขภาพดีได้เช่นกัน
อย่างช่วงนั้นมันยากขนาดไหนคะแซมมันต้องแบบมีวินัยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
วินัยมากในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เยอะมากเพราะว่าต้องดูแลเรื่องอาหารว่าแต่ละมื้อต้องทานอะไร แล้วก็มีเทรนเนอร์คอยดูว่ามันพอหรือยังไม่พอต้องเสริมยังไง หรืออันนี้มันขาดยังไงเอ่อเกินยังไงต้องเอาออกยังไง แล้วก็ที่สำคัญต้องอยู่บนลู่วิ่งเยอะมากนะครับ อาทิตย์หนึ่งต้องหลายร้อยนาทีเพราะว่าอยู่บนลู่วิ่งทีก็ต้องชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ burn ให้ได้กี่แคลอรี่ แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักส่งทุกวันอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของของวินัยนะครับ ส่วนการเข้ายิมก็ปกติคือ อยู่ในยิมมา ยี่สิบ กว่าปีอยู่แล้วไม่ได้เพิ่งจะมาเล่นนะครับ คือเอ่อทำธุรกิจยิมด้วย แล้วก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการเล่นเวทเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ เขาฮิตกันแบบเกาหลีไง มันต้องบางๆ lean ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เหมือนสมัยสมัยก่อนที่แบบ กล้ามมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาต้อง lean เอล เอส อะไรเงี้ยก็แบบได้ เดี๋ยวทำให้เด็กๆดูว่าพอทำได้เหมือนกันว่าถึงเวลาปั๊บก็สามารถกลับไปเอวยี่สิบเก้าเหมือนตอนเป็นพระเอกหนุ่มๆตอนเป็นนายแบบได้เช่นกันก็จริงๆแค่นี้เองครับ แต่ตอนนี้ขึ้นละเพราะว่ามันผอมเกินไปนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาสองกิโลแล้ว เพราะตอนที่ลงใหม่ๆเหลือหกสิบนิดๆอ่ะเอวยี่สิบเก้าก็แบบ ผ่านเซเว่นกลัวหมาเซเว่นเห่าแล้วหกล้ม <laughs> คือมันมันผอมบางนะครับ แต่ก็โอเคอาจอาจจะถ่ายรูปแล้วดูเพรียวสวย แต่เอาจริงตัวตัวจริงมันแอบแอบบางเกินไปนะครับ ก็กำลังจะขึ้นสัก สามกิโลห้ากิโลอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ลดไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับพี่แซมหรอกผมว่าเราก็แบบร่างกายเราก็ปกติแข็งแรง
อ๋อ คือเราก็ต้องประเมินและประมาณตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมเนี่ยต้องรู้เราต้องเจออะไรบ้าง ก็เช็คสุขภาพก่อน ลองเดินสายพานก่อนนะครับว่าโอเคในสิบนาทีแรกอะหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นเร็วเกินไปไหม ถ้ามันเร็วเกินไปแสดงหัวใจเราไม่แข็งแรงมากนัก ก็ก็อย่าประมาท แล้วก็หลังจากหยุดแล้วค่อยๆเดินเบาลง ความเต้นของหัวใจมันเบาลงไหม ถ้ามันเบาลงเรื่อยๆ ก็แสดงหัวใจเรายังแข็งแรงดี ทั้งหมดเนี่ยเช็คดูก่อนแล้วว่ายังพอได้ หัวใจยังพอได้นะครับ ก็เลยก็เลยกล้าหาญที่จะลุกขึ้นทำแล้วก็กลัวที่สุดคือจะโทรมหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องคอยเติมสารอาหารให้เราไม่โทรมเพราะหลายๆคนเวลาลดน้ำหนักมากๆ หรือมีซิกแพคอ่ะมันจะดูแบบ
เหี่ยว
ดูโทรมเหี่ยวอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบถ้าโทรมเหี่ยวแล้วแก่เลยนะเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้วครับก็ต้องระวังเรื่องนี้ควบคู่กันไป
อย่างคนรอบข้างพอมีภาพออกไปแล้วมีคนมาแซวเยอะไหมคะ
ใครนะครับ
มีคนรอบข้างมาแซวมาขอดูซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหม
ตลอดเลยเดินมาประเทศทุกคนขอดูขอจับหน่อยมาอ๋อมันก็ไม่สามารถจะเขมวตัวเองตลอดเวลานะเพราะว่าไม่ใช่แบบอยู่ๆถอดออกมาแล้วมันก็แบบหืมมันก็ต้องมีนิดนึงก็แบบมันต้องมีท่าเหมือนก็แบบ ห้ามเขมวนะเขาบอกว่าต้องการเป็นการพ่นลมออก แล้วมันก็จะกล้ามก็จะขึ้นมาใครจะมาทำใหญ่เลยเอาทำสิ <laughs> มันต้องแบบมันต้องมีท่ามันนะมันต้องแบบมันไม่ใช่แบบอย่างนี้นะมันต้องแบบปล่อยออกไปแล้วก็ พ่นลมออกมาให้หมดนะครับมันก็จะเป็นกล้ามท้องขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะมาขอจับเนี่ยบอกก่อนจะได้พ่นลมให้ก่อนไม่งั้นเราก็ไม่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 ทันนะครับแต่ว่า โอเคก็จะพยายามขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะภรรยา
ภรรยาว่าไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าต้องเกิดความร่วมมือกันในบ้านด้วยไม่มันลำบากมากเพราะว่าอาหารการกินเราเปลี่ยนไปครับภรรยาก็จะต้องสรรอาหารอาหารให้แต่เช้าว่าโปรตีนต้องเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตต้องเท่าไหร่ห้ามใส่อะไรบ้างมันก็จะมี list มาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ลูกสาวก็เรียนจบเชฟจากฝรั่งเศสนางก็จะแบบเนรมิตอาหารต่างๆให้ซึ่งเวลามันวางพร้อมๆกันของแม่กับลูกอ่ะเอาละสิฉันต้องกินของใครวะเนี่ย มันเป็นปัญหาครอบครัวเหมือนกันว่าเออแล้วตกลงเรากินของใครบ้างก็ก็สนุกก็กลายว่าตอนนี้ทั้งบ้านเลยกลายเป็นวินัยในการกินอาหารดีขึ้นเพราะว่าโดยเฉพาะลูกชายบอกโหพ่อทำอย่างนี้ลูกก็ไม่มีที่ยืนเลยนะเออเขาก็พยายามจะเห็นว่าพ่อยังทำได้ทำไมลูกก็ต้องทำได้ถ้าถ้าลูกมีวินัยให้ได้เท่า สิบสองกิโลภายในหนึ่งเดือนครึ่งครับ ชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วก็ขำมากเพราะต้องชั่งน้ำหนักทุกเช้าแล้วก็ส่งไปนะครับตื่นมาก็เขาไม่ให้นุ่งผ้านะ แรกๆก็แบบว่าเราก็ใส่กางเกงนอนก็แบบไม่ได้เพราะกางเกงนอนมันเป็นตัวแปรว่ามันอาจจะทำน้ำหนักน้ำหนักขึ้นหรือลงได้ไงก็ไม่ให้นุ่งผ้า ทุกเช้าเราสั่งส่งที่ห้องเราเราก็ ก็ปกติแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปมีอยู่ทีไปไมโอโซนของตัวเองที่เขาใหญ่ ก็ชั่งงงเงียวเงียชั่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไป แล้วก็ดีนะหลังจากนั้นชั่วโมงจะก่อนอาบน้ำมาดูอีกทีเฮ้ยเครื่องชั่งน้ำหนักเป็นกระจก เป็นกระจกทั้งหมดเฮ้ย เพราะทุกทีลง story เลยนะถ้าลงไปตายเลยอ่ะคือโชคดีแล้วส่งไปดูเทรนเนอร์เขายังไม่อ่านว่าโอ้โหไม่งั้นคือตายแล้ว
ยกเลิกทันใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ซิกแพคแล้วมัน มันเป็นกระจกใส อายมากถ้ามีภาพหลุดออกไปก็คือที่ว่ามัน สินค้าตัวอื่นต้องเข้าแล้วล่ะ อะไรนะคะ
โอป้าเมืองไทยโอป้าโอป้าเมืองไทย
ก็จริงๆฉายาต่างๆที่ถูกตั้งมาตั้งแต่สมัยเป็นพระเอกมันก็เยอะแยะนะก็น้อมรับทุกคำว่ากว่าเขาจะคิดออกมาได้มันก็คิดแล้วคิดอีกไม่ว่าจะเป็นโอปป้าไม่ว่าจะแวมไพร์แซมไม่ว่าจะมันมันก็จะมีเรื่องอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ positive นะไม่ได้ดูเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูทำให้เราเราแย่ลงเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่ทุกคนพูดถึงแล้วขอบคุณทุกคนที่แบบ ส่วนใหญ่คอมเมนต์ที่เข้าไปอ่านเนี่ยพี่ชื่นใจพี่เข้าไปอ่านในแต่ละเพจเนี่ยมันก็มีคอมเมนต์นะส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจอ่ะไม่ได้มองว่าแบบ ไอ้เรื่องไอ้เรื่องหล่อมันเป็นเรื่องพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาให้กำลังใจเรามากกว่าพี่ไม่ได้ไปหลงตรงนั้นเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่เขาบอกว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เขาเขาจะดูแลตัวเองจะไปบอกสามีไปอะไรก็แล้วแต่หรือไปบอกพ่อตัวเองเนี่ยพี่คิดว่ามันตรงวัตถุประสงค์ที่พี่ทำก็คือว่าไม่ได้ให้คนมาแบบไม่ได้กะจะถอดให้คนมาชมว่าเราเราหล่อเราร่างดีเพราะว่าคนอื่นดีกว่าเราเยอะแยะเลยแต่แค่อยากให้เป็นแรงบันดาลใจแค่นั้นเอง